Good morning ถ้าตื่นแล้วก็ได้ยินเสียง vivi นะคะ มาเลยมุมกาแฟ วันนี้ นั่งสมาธิ กับ พักผ่อนนะคะ พักสมองพักใจนั่งมาเลยค่ะ มุมกาแฟกับ vivi ไหม มีแก้วเล็ก มีแก้วใหญ่มา relax มุมกาแฟนะคะ เอาขากล้องทำไมเป็น มาเลยค่ะ มุมกาแฟมีแก้วเล็กแล้วก็มีแก้วใหญ่ กาแฟอยากให้อร่อยก็ต้องใส่ใจ ใส่อกใส่ใจ เอาแก้วเล็กๆ แก้วกาแฟ fresh คาเฟ่ พักผ่อนสมองนะคะ หลับตาลง ยกมือขึ้น <laughs> ไม่ได้หัวเราะ พักหลับตาลง มุมพักผ่อนมุมกาแฟ ฟัง เพลงอันนี้มันจะรักษาทำให้เรานอนหลับสบาย สมองเราจะ ปลอดโปร่งนะคะ เช้าเช้านี้ตื่นขึ้นมา ก็อยาก มุมกาแฟพักสมองกับ vivi นะคะ อย่าไปรับอะไรที่มันซีเรียสเครียดไม่ใช่เรื่องของเราเข้ามา ในสมองมากมายนะคะ กาแฟ อันนี้ เราต้องรู้จัก แยกแยะบางคนฟังข่าวแล้วก็นอนไม่หลับกระสายกระสับตื่นขึ้นมา <laughs> พักผ่อนกับ vivi เราจะนั่งตัว ตรงมือนิ้วกลางวางไว้บนหน้าตัก vivi ก็ เรียน เนาะสมัยก่อนไป เรียนนวดเรียนโยคะนะคะ นั่งฝึกสมาธิ ก็อยาก รำลึกถึง วันเก่าๆนะคะ มารีแลกซ์กันนะคะ ข้างนอก เข้าหน้าหนาวไว้นักแล้ว ที่25นี้ มีซันตาคลอสหญิงซันตาคลอสชายก็ไปแจกของ ลองหลับตาสิคะ มุมนี้มุม ฟังเพลง รีแลกซ์แล้วท่านจะได้เห็น ถอนหายใจเข้ามาค่ะสัก10 นาที สัก5 นาทีก็ยังดีนะคะ แล้วท่านก็จะได้เห็น เห็นไหมโรแมนติกไหม ใส่อกใส่ใจมีเทียนด้วยเห็นไหมมุมนี้ มุมพักผ่อน <laughs> พักผ่อนเช้าเช้าดื่มน้ำชากาแฟกับ vivi นะคะ นั่งตัวตรงๆสันหลังจะได้ตรงนะคะ หลังจะได้ไม่คร่อม แล้วเราค่อยไป พักผ่อนจิตใจจะได้สบาย ใจดีคิดดีทำดี หลับตาลงยังคะ หลับตาลง ปิดหูปิดตาสัก5 นาที สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ผายออกมา3 ครั้ง ถึง9 ครั้งก็ดี ท่านจะได้เห็นอะไรดีๆ สูดเข้าไป ผายปอด ฝึกสมาธินะคะ เพราะว่าจิตเราจะได้สงบทั้งภายนอกและภายใน รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ลองออกไปทำดูนะคะ อยู่เงียบๆ ตื่นเช้าหรือทำตอนเย็นตอนที่เราว่าง นั่งขัดสมาธิ เอามือมาวางตรงหน้าตัก หลับหู <laughs> ปิดหูปิดตาหลับตาลง ตอนที่เราลืมตานี้เราจะเห็นแสงสว่าง ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ เราจะรู้สึกว่า อุ้ย ภายในร่างกายของเราเปลี่ยนแปลง สุขภาพดีนะคะ รักษาด้วยโยคะ นั่งสมาธิท่านนั่งบ่อยๆ จิตใจจะไม่ได้วอกแวกวุ่นวาย นะคะ เอาไปทำดูเพื่อน รักๆทุกคน ขอให้ทุกคน จะเข้าคริสต์มาสขอให้ร่ำรวยจะถึงปีใหม่ ปีใหม่จะถึงใกล้จะถึงแล้วค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนไม่ดีเราก็ถอยออกมานะคะ สรุปก็คือรักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง มีหน้าที่ทำ YouTube ทำเมาะๆแม่ๆก็ทำไป ดูแลครอบครัวของท่านให้ดีๆนะคะ love love รักทุกคน ขอให้ร่ำรวยในปีใหม่นี้นะคะ